เครดิตผู้แปลโคโรมังงะ ฝากกดไลค์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในคลิปต่อไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ ข้าจะไม่กลับไปกวาดพื้นที่นั่นอีกแล้ว แม้ว่าข้าอูหวังจะต้องตกตายไป แต่ข้าไม่คิดที่จะกลับไปกวาดพื้นที่นั่นต่อไปอีกแล้ว หลังจากเจ้ากลับมา เจ้าจงลดฐานะการบ่มเพาะของเจ้าลงเสีย เจ้าเป็นอะไรกันน่ะ ข้า ข้าขอโทษ ข้าไม่ควรไปที่นั่นตั้งแต่แรก นอกจากที่หลี่โยชิงตบตีสามจักรพรรดิอมตะแล้ว ข้าไม่ได้เรียนรู้อะไรเลย และยังโดนจับตัวมาแบบนี้อีก ข้าว่าที่อาจารย์พาเจ้ากลับมาด้วยก็เพราะอยากจะปกป้องความปลอดภัยของข้า เมื่อใดที่การบ่มเพาะของข้านั้นทันเจ้าและข้าไม่ต้องการเจ้าปกป้องข้าอีกต่อไป ข้าจะไปขอร้องอาจารย์ช่วยปล่อยเจ้ากลับไปเอง หืม หือ อืม ฮะ กว่าเจ้าจะตามข้าทันตอนนั้นข้าอาจจะตายไปแล้วก็ได้ จะเป็นอย่างนั้นไปได้อย่างไรกัน แม้ว่าข้ามักจะทะเลาะกับนางตลอด แต่ไม่ว่าอย่างไรนางก็เป็นคนดีเรื่องนี้ข้ามั่นใจ ไม่ต้องกังวลไปหรอกนะ อาจารย์ข้าไม่ใช่คนโหดร้ายขนาดนั้น ไม่ใช่งั้นเหรอ เป็นเพราะเจ้าไม่เห็นนางตอนทุบตีสามจักรพรรดิอมตะน่ะสิ เอาล่ะ เรากลับกันเถอะ อืม เราสามารถกลับเขาชิงไห่ผ่านม่านแสงนี้ได้ เข้าใจแล้ว กลับมาแล้ว ผนึกพลังบ่มเพาะ แม้ว่าฐานการบ่มเพาะของข้าก่อนหน้านี้จะคืนมา และขอบเขตการบ่มเพาะของข้ากับนางจะอยู่ห่างกันเพียงระดับเดียว แต่ความแตกต่างนี้มันช่างมหาศาลนัก อย่างไรแล้วในตอนนี้ข้าคงทำได้แค่ก้มหัวให้กับนาง อาจารย์พวกเรากลับมาแล้ว ในตอนนี้คงได้แต่รออยู่ที่นี่จนกว่าท่านพ่อจะมาช่วยเท่านั้น รู้สึกอย่างไรบ้างล่ะ รู้สึกดีมากขอรับ เมื่อเทียบกับโลกนั้นกับโลกหยวนจูแล้ว โลกหยวนจูช่างราวกับเศษฝุ่นนัก ถือว่าดีที่เจ้าเข้าใจได้ถึงเรื่องนั้น แม้ตอนนี้เจ้าจะยังไม่ได้บินสูงมากนัก แต่เจ้าก็ไม่จำเป็นต้องรีบร้อน ด้วยความสามารถของเจ้าอย่างไรแล้ว เจ้าย่อมโดดเด่นได้ในโลกล่านี้แน่นอน ขอรับอาจารย์ เห็นอาจารย์กับศิษย์สองคนนี้คุยกันทีไร ข้าเป็นต้องง่วงทุกที อาจารย์ ข้าออกไปคราวนี้ข้าได้ของดีกลับมาด้วย ท่านพอมีเวลาหรือไม่ครับ งั้นก็จุดไฟขอรับ ครึ่งชั่วโมงต่อมา มานี่ มีอะไรหรือครับอาจารย์ ไม่ อาจารย์ทำอาหารไม่ค่อยเก่งนะ เจ้ามาทำแทนทีเถอะ อาจารย์ท่านควรฝึกฝน ฝีมือทำอาหารเนาะขอรับ หลังจากนี้หากพวกเราได้อยู่ด้วยกันแล้ว อะไรนะ ไม่ไม่ไม่ขอรับ ข้าหมายถึง อาจารย์อยากดื่มหน่อยไหมครับ ไม่ขอรับ ในฐานะที่เป็นอาจารย์ ข้าจะบอกเจ้าว่าข้าดื่มไม่เก่ง และในเวลาที่ข้าเมา ข้ามักจะทำตัวไม่เหมาะสม และลืมทุกอย่าง หลังจากวันรุ่งขึ้นนะ หือ มีเรื่องดีๆแบบนั้นด้วยหรือ แค่แค่ไม่กี่จอกก็พอขอรับ หากเอาแต่บวกการบ่มเพาะอย่างเดียวไม่มีเวลาหาความสุขให้กับตัวเอง เช่นนั้นวิถีชีวิตก็น่าเบื่อแล้ว ที่เราบ่มเพาะตัวเอง ไม่ได้เพียงแค่อยู่เพื่อเพิ่มอายุขัยให้กับตัวเองเท่านั้นนะขอรับ หือ นั่นก็จริง คิคิคิเยี่ยม โอกาสมาถึงแล้ว วันนี้ที่ข้าดื่มกับอาจารย์แน่นอนว่าข้าไม่ได้ดื่มกับนาง เพื่อหวังสิ่งที่ไม่สมควร ข้าเพียงต้องการรู้จักอีกด้านหนึ่งของอาจารย์เพียงเท่านั้น เชิญเลยครับ ท่านอาจารย์ ว้าว อาจารย์ไม่เบาเลยนะขอรับ ในฐานะอาจารย์ข้าไม่ควรดื่มอีกแล้ว ไม่เช่นนั้นจะน่าดูน่าเกลียดไปนะ ปากบอกว่าไม่อยากดื่ม แต่ร่างกายเหมือนจะค่อนข้างที่ซื่อๆตรงนะขอรับ ทำไมจ้องข้าเขม็นอย่างนั้นล่ะ ไม่ไม่มีอะไรขอรับ เออ เออ พล- พลังการดื่มนี่มันอะไรกันน่ะ ไหนท่านกล่าวว่าท่านดื่มไม่เก่งไม่ใช่เหรอครับ แม้ว่าข้าจะดื่มไม่เก่งนัก แต่ในฐานะอาจารย์ แต่ก็สามารถดื่มได้นิดหน่อย งะ งั้นเหรอขอรับ ไม่เห็นว่าเจ้าจะดื่มเลย คงไม่ใช่ว่าเจ้าจะไม่ดื่มหรือใช่ไหม จะเป็นอย่างนั้นได้ยังไงขอรับ อึกอึกอึก ข้าไม่เชื่อหรอกว่าข้าผู้นี้จะเมาก่อนผู้หญิงที่บอบบางเช่นอาจารย์ ช่างไม่รู้อะไรเลยว่ากำลังดื่มกับจักรพรรดิอมตะอยู่ คิดจะให้นางเมาหรือ ฝันต่อไปเถอะ เจ้าไม่อยากรู้หรือไง ว่าเวลาที่อาจารย์เมาอาจารย์ชอบทำอะไร อยากขอรับ อะไรกันเมาจนเปิดตาไม่ขึ้นแล้วหรือ <laughs> น่าเสียดายที่เจ้าไม่สามารถทำให้ข้าเมาได้ อย่างไรก็ตามในเมื่อมีการดื่มจะขาดนางรำได้เช่นไร ฮึม มะไม่มีทางจักรพรรดิอมตะผู้อยู่เหนือใครต่อใครในโลกล่ากำลังเต้นรำอยู่ต่อหน้าเด็กน้อยมนุษย์อมตะอย่างนี้เนี่ยนะ งะ งดงามยิ่งนัก หืม เป็นอย่างไรบ้าง หืม เอ๋ นี่ข้าเผลอหลับไปได้อย่างไร แล้วอาจารย์ล่ะ อีกแล้วเหรอเนี่ย แต่ในเมื่อตอนนี้ข้ายังมีชีวิตอยู่นั่นหมายความว่าข้าไม่ได้ทำอะไรแปลกๆกับอาจารย์ไป และทำไมข้าถึงได้เมาไม้ก่อนสตรีผู้ที่บอบบางเช่นนั้นกันได้เล่า เจ็บใจชะมัด ทำไมช่วงนี้เจ้าดูขยันนักนะ แม้เจ้าจะปฏิเสธตำแหน่งเจ้าสำนักมาตั้งแต่แรกก็ตาม แต่หากเจ้าเพียงแค่เปิดปากข้าก็สามารถส่งต่อกับมันให้กับเจ้าได้ทันที หือ ขอบเขตการบ่มเพาะของเจ้า ที่พบกันก่อนหน้านี้เขาอยู่ขอบเขตภัยพิบัติขั้นปลายไม่ใช่หรือ แต่เพียงแค่ข้ามคืนเขากลับ ขอรับ ศิษย์เพิ่งก้าวข้ามผ่านทันสวรรค์ได้เมื่อวานนี้เอง เฮ้ย ดูเหมือนจะเป็นไปไม่ได้แล้วที่เจ้าจะสืบทอดตำแหน่งเจ้าสำนักของข้า ท่านเจ้าสำนักอย่าได้คิดเช่นนั้นเลย อย่างไรแล้วข้าก็ไม่ใช่ตัวเลือกที่ดีตั้งแต่แรก อีกทั้งหากท่านแข็งแกร่งขึ้น การมีชีวิตอยู่อีกหมื่นปีก็ไม่ใช่ปัญหาอยู่แล้ว ในช่วงเวลานั้นไม่แน่ท่านอาจจะพบกับคนที่แข็งแกร่งกว่าข้าก็ได้นะ ดังนั้นทำไมท่านถึงต้องกังวลเกี่ยวกับอนาคตของสำนักอยู่อีกล่ะ ข้าอาจจะสามารถได้อยู่ถึงได้อีกพันปี แต่หากข้า ไม่พบพานกับโชคชะตา ดังเช่นเท่าผู้เฒ่าหลูข้าคงไปไม่ถึงขั้นนั้นได้ ท่านเจ้าสำนักกล่าวตามตรง ก่อนที่ข้าจะจากโลกนี้ใบนี้ไป ข้าอยากจะทำลายโซ่ตรวนแห่งสวรรค์ที่นี่ก่อน แต่แน่แต่หากให้พูดแล้วเส้นทางของมันก็มีอยู่ทุกหนแห่ง แต่กลับไม่มีร่องรอยของมันเลยนี่สิ การกระทำของผู้เฒ่าหลู่ก่อนที่เขาจะจากไป อาจจะคือการกำกำจัดเสี้ยนหนามให้กับข้า แต่ที่จริงแล้วมันคือการค้นหาเส้นทางแห่งสวรรค์ แต่ช่างน่าเสียดาย ที่คงยังไม่สามารถบรรลุได้จนกว่ากฎแห่งสวรรค์และโลกาจะถูกทำลายไป ไม่เป็นไรท่านเจ้าสำนัก ข้าเชื่อว่าข้าจะทำได้อย่างแน่นอน ไม่เลวมีความตั้งใจมั่นมุ่งมั่นเลยนี่นะ ท่านเจ้าสำนัก จุดประสงค์ที่ข้ามาที่นี่เพื่อเยี่ยมเยียนท่านในครั้งนี้ ก็ยังเป็นเพราะที่อยู่ของมารดาข้า ไม่รู้ว่าตอนนี้เป็นเช่นไรบ้าง เรื่องนี้ข้าพอได้รับข่าวสารมาบ้าง นางอยู่ในจักรพรรดิชิวเยี่ย ห่างออกไปหลายล้านลี้จากจักรวรรดิหนานหยางของเรา ในตอนนี้ ที่นั่นมีพื้นเพค่อนข้างจะโดดเด่น ฮาวาฉงแม่ของหลินเสวียนฮึที่นั่นมันดีขนาดนั้นเลยหรือ ฮาวากันหัวหน้าตระกูลฮาวา ผ่านปะผ่านไปกว่าทศวรรษแล้ว เจ้ายังหมกมุ่นอยู่กับมันอีก เจ้ารู้ไหมว่าท่านปู่ท่านย่าโกรธแค่ไหนในเรื่องนี้ เจ้าเป็นเพียงแค่ไม่กี่คนเท่านั้นที่พวกท่านเห็นคุณค่า เจ้ากล่าวว่าเพียงแค่เจ้าออกไปเที่ยวเล่น แต่เจ้ากลับไปทำให้ร่างกายของเจ้าแปดเปื้อน การกระทำของเจ้านั้นทำลายโอกาสที่จะก้าวข้ามขอบเขตมหายานไป เจ้ารู้หรือเปล่า เจ้าเห็นหัวข้าคนนี้บ้างไหม เห็นแก่ชื่อเสียงของตระกูลบ้างหรือเปล่า แล้วท่านเคยเห็นถึงลูกของข้าที่อยู่ห่างไกลบ้างหรือไม่ เจ้า หรือมันไปซะเถอะ ตราบใดที่เจ้ากลับไปกับข้าตอนนี้ ข้าจะแสร้งทำเป็นว่าเรื่องนี้ไม่เคยเกิดขึ้นทั้งหมด